คำถามที่11ครั้งที่86ตอบปัญหาคุณทรายต่อวิธีระงับดับโทสะวิธีที่15ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าคะ
เจริญในการพัฒนาตัวเอง เพื่อจะได้พ้นทุกข์ตัดวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ได้ทุกคนนะ ในชาตินี้ด้วย เดี๋ยวนี้ด้วย นะ วิธีระงับดับโทสะวิธีที่15อาศัยพระไตรปิฎกที่22ทับ ให้ข้อ105หน้า182ผาสุกวิหารสูตรธรรมที่ทำให้เป็นอยู่ผาสุก จะยกหลายพระสูตรมากเลยยกตัวอย่างสักสี่พระสูตรนะ คือคนเราเนี่ยถ้าทุกข์ไปแล้วมันเป็นอยู่ไม่ผาสุกหรอก มันจะดิ้น ไปหาที่เราต้องการพอไม่ได้ต้องการมันก็ทุกข์มันก็ดิ้นงั้นนะ แล้วเมื่อดิ้นแล้วมันอึดอัดขัดเคืองอ่ะเหนื่อย เหนื่อยแล้วมันจะเดี๋ยวมันจะเกิดโทสะได้ นะ ยกในตัวอย่างพระไตรปิฎกเล่มที่9ข้อ225หน้า75เมื่อเราพิจารณาแล้วไม่มีวิธีวรห้า อุปทานขันธ์ห้า ย่อมเกิดเบิกบานใจ เมื่อเบิกบานใจย่อมเกิดปิติ เมื่อใจมีปิติกายก็สงบ นะ กายมาจากกายโยทั้งกายและใจ และกายใจก็ย่อมสงบ เมื่อเธอมีกายและใจสงบเธอย่อมได้รับความสุข นะจริง เมื่อมีความสุข จิตเธอก็ตั้งมั่น เห็นนะ เพราะงั้นถ้าทุกข์แล้วหาความตั้งมั่นไม่ได้มัน จะทรมานมันจะอึดอัด มันเป็นสัตว์นรกอะ สัตว์นรกมันปฏิบัติธรรมไม่ได้ไงทำบุญไม่ได้ ทำบุญมันต้องไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ดิ้นรนก่อน นะบอกว่า เธอต้องมีเมตตาข้อหนึ่ง ต้องมีเมตตา นะ กายก็ต้องแสดงว่ามีเมตตา วาจาก็ต้องมีเมตตา ใจก็ต้องมีเมตตา เมตตาคือปรารถนาให้เขา ไม่ทุกข์อ่ะให้มีสุขอ่ะ ทุกคนอ่ะ เราปรารถนาให้เขามีสุขเนี่ย เราปรารถนาให้เขาเป็นยังไงแล้วมันจะเข้าหาตัวเรา แต่เรา ปรารถนาให้เขามีทุกข์ให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยไอ้เราจะเดือดเนื้อร้อนใจก่อน นะก็ต้องหาวิธีแกล้งเขาหาวิธีโกงเนี่ย นะ เราจะต้องตั้งทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้ทุกคนนะเป็นสุขก่อน นะ ได้ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เสร็จแล้วเป็นสุขก็จะเกิด แล้วก็ให้ข้อสี่ก็ให้มีศีล เวรมณี ข้อห้าก็ จะได้มีทิฏฐิอันเป็นอริยะ นำออกจากทุกข์ นะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมได้ง่าย แต่ถ้ามีกายวาจาใจไม่เมตตา มีแต่จะทำลายเขาอะ เดี๋ยวเขาก็เล่นงานเธอบ้าง นะนี่สูตรที่หนึ่ง วิธีที่16เอาขยายเป็นวิธีแล้วกัน วิธีที่16สุขสูตร เธอต้องมีฉันทะยินดี มีฉันทะตั้งเป้าหมายไว้ พอตั้งเป้าหมายไว้อิทธิบาทสี่ก็เกิด เอาเธอลองตั้งเป้าหมายจะทำอะไรสิ เธอก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหม อิทธิบาทคือฉันทะวิริยะ จิต จิตจดจ่อวิมังสาเอาแต่เนื้อที่เราจะทำตรงนั้นน่ะ วิเปว่ายิ่ง มังสาคือมังสะฮะเอาแต่เนื้อ ที่จะให้เป็นไปตามเป้าหมายฮะ นะ เนี่ยมีฉันทะยินดี ต้องยินดี ในการปฏิบัติธรรม ในธรรม สอง ยินดีในการภาวนา ไอ้ภาวนาเนี่ยเขาก็แปลส่วนใหญ่แปลภาวนาแปลว่าท่องบน ภาวนาไม่ใช่แปลว่าท่องบน อาศัยพระไตรปิฎกที่31ข้อ160หน้า249เป็นต้นไปเลย ภาวนานี้แปลว่า มีความหมายสี่อย่าง นะหนึ่ง <coughs> มีธรรมทั้งหลายนั้นจะไม่ล่วงเลยเราไป ธรรมทั้งหลายคือเราตั้งใจจะปฏิบัติธรรมใช่ไหม จะลดเลิกละอะไรเนี่ยปฏิบัติธรรม นะ พอปฏิบัติธรรม ธรรมทั้งหลายนั้นจะไม่ล่วงเลยไป ตั้งใจ จะลดเลิกละอะไร เราก็ตั้งใจตั้งศีลไง คือตั้งใจจะเลิกลดละอะไรแล้วเราต้องทำให้ได้ นี่ข้อหนึ่งภาวนาทำให้สำเร็จนะ อันที่สอง อินทรีย์ทั้งหลายมีรสอย่างเดียวกันอินทรีย์คือกำลังของเราอะ มีอย่างเดียว นะ คือ พอตั้งมั่นก็ต้องทำให้มันตั้งมั่นให้มันอยู่อะ สมมติเราจะเลิกบุหรี่เราก็ตั้งมั่นที่จะเลิกบุหรี่ให้ได้ให้มันอยู่กับเราอะ มีรสเดียว คือความตั้งมั่น เธอจะลดเลิกละอะไรก็แล้วแต่ รสของภาวนาคือ ตั้งมั่น นะ คือตั้งมั่นอย่างแข็งแรงอินทรีย์แปลว่ากำลัง กำลังมีอย่างเดียวทำให้แข็งแรงตั้งมั่น ข้อสาม นำความเพียรที่สมควรแก่ธรรมนั้นเข้าไป นำความเพียรที่สมควรแก่ธรรมทำสิ่งสมควรแก่ธรรมคืออะไร คือเธอตั้งใจจะทำอะไร นำความเพียร นี่ภาษาพระไตรปิฎกนะ นำความเพียรที่สมควรแก่ธรรมธรรมานุธรรมปฏิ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 ไงคือทำสมควรแก่ธรรม คือสมควรแก่เธอเธอจะลดเลิกละอะไร ที่มันไม่หนักแก่เธอเกินไป คือตั้งใจจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้จะลดเลิกละอะไรก็ต้องทำให้ได้ <coughs> ก็สาม ต้องเพียร ทำความเพียรที่สมควรแก่ธรรมนั้นเข้าไป นะคือเพียรเข้าไปให้ได้สำเร็จ คือตั้งใจจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้โดยใช้ความเพียร ข้อสี่ มีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆ ปฏิบัติคืออะไร ปฏิบัติธรรมคือลดเลิกละไอ้สิ่งที่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันนะ ตลอดไป จนกว่าจะสำเร็จ นะนี่ความหมายของภาวนา คือทำให้สำเร็จคือผลของการทำมาให้สำเร็จ ข้อสาม <coughs> เธอต้องละ พอละ อีกสิ่งที่เธอไป ไอ้สิ่งที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อ่ะเธอต้องดูอะไร เห็นไหมเธอก็ตั้งศีลก็ปฏิบัติธรรม นะ ปฏิบัติธรรม แล้วก็ละอันอื่นเอง ละข้อสามละ สี่ปวิเวกะปวิเวกะคือกายก็วิเวกจิตก็วิเวกอุปธิก็กิวิเวกวิเวกก็แปลว่าสงบ กายก็สงบ จิตก็สงบ อุปธิไอ้สิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันมันสงบ กิเลสทั้งหลายมันก็เลยสงบ นี่ปวิเวกวิเวกสามนะ กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกนั่นเอง ข้อห้า เธอต้อง ตั้งจิตไปเลยเธอจะไม่พยาบาทใครเลยให้อภัยเขาหมด อย่าไปเก็บไว้ในจิต เพราะเธอเก็บไว้ในจิตพยาบาทเนี่ยคิดจะปองร้ายไอ้สายพยาบาททั้งหมดเนี่ยไอ้สายโทสะทั้งหมดเนี่ยเธอต้องไม่มี นะ โดยระวังอะไรข้อหนึ่งนะ ข้อหก ทำที่ไม่เนิ่นช้าเธอจะต้องไม่มีตัณหามานะทิฏฐิทำให้ได้ ทำให้สำเร็จ ไม่มีตัณหาตัณหาแล้วทำให้เกิดโทสะ เพราะไม่สมตัณหาเธอก็ไม่พอใจแล้ว มานะถือตัว นี่เอ๊ะกูใหญ่ ใหญ่เสร็จแล้วมันจะเบ่งข่มเขาเรื่อย ทิฏฐิยึดทิฏฐิมันลกชัดทางไกลกันดารทิฏฐิอะนะ นี่คือ สูตรที่16นะต่อไปตัวอย่างที่17 เหตุธรรมเพื่ออยู่ผาสุกถึงพร้อมด้วยศีล อันนี้อาตมาไม่ได้จำไม่ได้ว่าเล่มไหนนะ ไม่ได้จดไว้ค้างไว้ก่อนแต่จะพูดให้จบ ถึงพร้อมด้วยศีล ให้ดูตนเองไม่เพ่งโทษผู้อื่น นะ ข้อ3ไม่ปรากฏชื่อเสียง เราก็ไม่เดือดร้อนใจ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้อยากได้ชื่อเสียงไงเพราะเราไม่มีชื่อเสียง มันจะไปเดือดร้อนใจอะไรเพราะเราไม่อยากมีชื่อเสียงอะ พูดก็พูดเถอะ อาตมาให้ออกทีวีอาตมาไม่ไปเลยเพน เพราะเราไม่อยากมีชื่อเสียงถ้ามีชื่อเสียงแล้วมันหาความสงบไม่ได้หรอก ไปไหนมาไหนคนรู้จักโอ้ยอะไรต่ออะไร เราอยากไปไหนเราตามสงบนะ ไม่อยากได้ชื่อเสียง ถ้าไม่ปรากฏชื่อเสียงเราก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ข้อสี่ได้ฌานสี่ ข้อห้าได้เจโตและปัญญา อันหาอาสวะไม่ได้ ขยายหน่อย ไอ้เจโตและปัญญาเจโตคือกดข่ม ปัญญาก็ได้ผลจากการที่เราปฏิบัติธรรม เรียกปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เจโตนี่หยุดไว้ก่อน ไม่ต้องทำไว้ก่อน ปัญญาและพิจารณาใคร่ครวญตามหลักธรรมไป จนไม่มีอาสวะไม่ได้ ในห้าข้อ จะทำให้เป็นอยู่ผาสุก ทีนี้ข้อสี่ฮะได้ฌานสี่ ฌานสี่นี่คือจนะ15นั่นเอง จนะ15ก็คืออะไร ข้อหนึ่งถึงพร้อมด้วยศีล จนะ15คือข้อประพฤติเพื่อบรรลุธรรม อันปลอดโปร่งจากกิเลส พระพุทธเจ้าถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เพราะงั้นเรานี่เป็นสาวก เราจะต้องถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ วิชาคือวิชา8จนะ15ก็คือจรณะนี่แหละ นะมีข้อหนึ่งเราต้องถึงพร้อมด้วยศีลมีศีลก่อนเราปฏิบัติไม่ผิดอปันนกธรรม3คือสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกาย เราจะต้องไม่ทำผิดศีล ไปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วเราก็ไม่ผิดศีลเนี่ยสำรวมอินทรีย์ 3โภชเนมัตตา คือประมาณในการบริโภคทั้งบริโภคนอก ข้าวผ้ายาบ้านบริโภคใน เราก็จะไม่มันผิดศีล นะ ข้อ4คือ ข้าวผ้ายาบ้านนั่นแหละ4คือชาคริยานุโยคะทำความตื่นอยู่เสมอตื่นคือตื่นรู้ไม่ใช่ตื่นนอนนะตื่นรู้ นะ แล้วก็มีสัจธรรม7สัจธรรม7นี่คือองคุณของเทวดา1เราเกิดศรัทธา พอเราได้เราก็ต้องศรัทธาอื่นต่อไปศรัทธาที่จะลดเลิกละอะไร โดยเรามีหิริหิริคือละอาย ละอายที่เราจะทำผิดไอ้สิ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งศีลไว้เนี่ย นะ เพราะมันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมล่ะ ละอาย ข้อ7โอตตัปปะคือเกรงกลัวโอ้เกรงกลัวต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เกรงกลัวมันเพราะมันจะทำให้เราทุกข์ตกในวัฏฏะสงสารเนี่ย มันเราไม่อยากทุกข์อีกนะ ให้หมดทุกข์ไปว่างั้นเถอะ โดยตั้ง ศีลเวรมณีจากสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันนี่แหละ พิจารณาดูของใครของมัน มากน้อย นะ แล้วข้อ8ก็เป็นพหูสูตรพหูสูตรคือ เรามีสูตรเฉพาะของเรา นอกจากสูตรที่จะพระเจ้าสอนมาเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยที่เรารู้แล้วว่าจะทำยังไง แต่ความจริงพระสูตรของพระพุทธเจ้าทุกพระสูตรน่ะ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน พระเจ้าสอนมาทั้งหมดนะแต่ละเรื่องนิพพานอย่างเดียว พระหลานจะพูดอะไรก็พูดเพื่อนิพพานแหละ อาตมานี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเธอลองไปฟังดูตั้งแต่ตอนแรกเลย ให้เธอเบื่อหน่ายและคลายความยินดีทั้งนั้นแหละ ให้ดับทุกข์และ นิพพานหลุดพ้น เอาเธอฟังดูที่อาตมาพูดทั้งหมด ไม่มีบอกให้เธอไปติดยึดเลยอาตมาเรียกว่าสมาทาน ตั้งใจ นะ เธอก็มีสูตรของเราที่จะไอ้ลักษณะอย่างนี้ต้องใช้วิธีอย่างนี้ ไอ้ลักษณะอ้าวอย่างผู้ชายผู้หญิงก็เอ้ยอย่าไปมอง ปานนท์บอกผู้เจ้าบอกอย่าไปมอง ไปมองก็อย่าไปพูดด้วย อย่าไปเข้าใกล้ ถ้าจะเป็นต้องเข้าใกล้แล้วพูดล่ะเธอต้องตั้งสติ ตั้งสติเอ้ยต้องไม่กำหนัดดีนะ เดี๋ยวผู้หญิงก็จะหลอกล่อเธอนั่นแหละ เพราะมันดูดกันไง ปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมีย มันเสียบด้วยกันเมื่อไหร่เป็นเรื่อง มันเกิดพลังงานปุบปับปุบปับไปเลยใช่ไหม มันมีพลังที่จะทำให้ คนเดียวเป็นสองคน สองคนเป็นสามคนสามคนเป็นสี่คน มันมีพลัง มันเก่งไหมล่ะไอ้มันทำนี่ขยายตัว เพราะ1 บวก 1มันไม่ใช่สองเสมอไป บางคนมีเป็น10แล้ว นะ แล้วก็ทุกข์ไปสิ ก็วนเวียนเงี้ย ย่าบอกให้อยู่เป็นโสดเนี่ย แต่ถ้าจำเป็นพอมีแล้วเนี่ย ไม่มีบุตรถือว่าเป็นบุญอันประเสริฐแล้ว แต่คนอยู่เป็นโสด มีบุญมากกว่านั้น จะไปไหนก็ได้ เนี่ยนำมาเจอแล้ว จะไปปฏิบัติธรรม เป็นห่วงผัว เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหมาเป็นห่วงแมว ไม่มีคนให้อาหารมัน สงสารมัน ก็จมวนเวียนอยู่กับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะ แล้วก็ไปสุขไปทุกข์กับหมาแมว เวรไหม สร้างเวรทับถมตนให้ตนก็ทุกข์อยู่แล้ว เนี่ยไม่รู้ แต่คิดได้ดีแล้วกัน เขาก้าวมีวิริยะเพียรไม่หยุด วิริยะลัมภะ เพียรไม่หยุดยั้ง ต้องให้สำเร็จจนได้ ว่า10มีสติรู้ตัวอยู่เสมออย่าเผลอใจอย่าห่างใจ ตั้งใจจะทำอะไรอย่าเผลอนะ เธอตั้งศีลแล้วไม่ใช่เหรอทำอะไร เฮ้ยอย่าเผลอใจอย่าห่างใจ แต่มันจะคอยเผลอใจนิดเดียวนิดเดียว อยู่เรื่อยแหละ ติดเดียวว่างั้นนะ บางที เห็นแม่ชี ออก ทีวีออก YouTube บอกลาศีลแล้ว ลาศีลแล้วไปอย่างงู้นอย่างนี้ เหนื่อย นะ ให้มีสติรู้ตัวไม่เผลอใจไม่ห่างใจ และมีปัญญา มีปัญญาคือรู้แจ้งชัดเจนที่เราลดโลกละสิ่งที่ไปติดไปยึดไปผูกพันนั้นได้ นะสิ่งที่จะไปติดไปยึดไปผูกพันก็อยู่ในนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้านี่แหละ ไม่มีนอกไปกว่านั้น อุปะแปลว่ายึดไว้ฉวยไว้ อุปทานขันธ์ห้าในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารวิญญาณ เพราะเราปฏิบัติธรรมนิวรณ์ห้าก็กามพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกกุจจะ รวมทั้ง กามคุณห้า ซึ่งมันก็เป็น มันต้องรูปนาม เราจะต้องรู้รูปนาม ถ้าไม่รู้รูปนามเนี่ยปฏิบัติยาก แหมพูดไปเดี๋ยวจะไปขยายตรงนั้นอีกเอาตรงนี้ก่อน ก็ขยายไปแล้วนะ ก็ไปฟังดู เดี๋ยวมาน่าจะพูดบ่อยๆ <coughs> แล้วเข้าปฐมฌาน ปฐมฌานเมื่อพิจารณาไม่มีนิวรณ์ห้าในตนกามคุณห้า อุปทานขันธ์ห้า นะ ไอ้อายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เธอก็ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพัน ใช่ไหม พอเราละได้แล้วพิจารณาเราละได้แล้ว เราก็ต้องเกิดปราโมทย์ เกิดเบิกบานใจเมื่อเบิกบานใจก็ย่อมเกิดปิติ เมื่อใจมีปิติ กายและใจก็สงบ เมื่อกายและใจสงบ เธอก็ย่อมเสวยความสุข เมื่อเธอเสวยความสุขจิตเธอก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ก็เข้าปฐมฌาน มีวิตกวิจารปิติสุขเกิดแต่วิเวก วิตกก็คือ คอยเข่งคุมวิจารก็คือพฤติกรรมของจิต นะ แล้วก็เนี่ย จะมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวก เธอต้องทำกายชุ่มชื่นอาบอิ่มไปด้วยปิติและสุขเกิดแต่วิเวก ไม่มีเอกเทศไหนในกายของเธอทั่วทั้งตัว ไอ้ที่ปิติสุขจะไม่แทรกซึมซึมซาบ ไปในกาย และใจของเธอ ไอ้ไม่มีเอกเทศในส่วนไหนๆในกายของเธอก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ มันมีแค่เนี้ย กายของเราก็มีแต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตอนนั้นเอง ต้องทำให้มีความสุขไม่ทุกข์มันจะมีความสุขได้ไงก็เธอไม่ติดไม่ยึดไม่พันไม่ผูกพันก็จบแล้ว เนี่ย นะเพราะอย่างนั้น ต้องเธอเข้าใจอย่างนี้นี่เป็นฌานหนึ่ง